อ๊อฟติมัส V แปด ตัวใหม่ล่าสุด Full Option เป็นไส้สแตนเลสนะ สิบ มิล ความโตของเขา สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วนอก สิบ มิล ให้ลืมพี่จ่าไปเลย ไหนก็ไหนแล้วทำเตาทีก็ต้องให้มันแบบให้เต็มที่ไปเลย สมัยก่อนตอนพี่จ่าอยู่ที่โรงงานเก่า วัตถุดิบมันหายาก แล้วก็ตอนนี้หาได้ ถามว่าแพงไหมแพงเอาเรื่องอยู่ไส้นี่แพงมาก ก็ต้องทำเพราะว่าให้ลูกค้าเอาไปใช้งานแล้ว หนึ่งคายแก๊สได้ไวขึ้น สอง หมดเชื้อเพลิงได้น้อยลง ประหยัดเชื้อเพลิงความจุอาจจะน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่ามันสามารถทำยอดทำรอบได้เยอะนะเพราะว่าเราเนี่ยไส้สแตนเลสยังไงก็ทนกว่าเหล็กอยู่แล้วนะครับข้อเสียของเหล็กที่ไม่มีใครบอกอยากจะบอกให้เหล็กเนี่ยใช้ไปนานๆนอกจากจะพังแล้วก็คือจะมีการเสื่อมสภาพของเหล็กคำว่าเสื่อมสภาพของเหล็กคืออะไรเหล็กเนี่ยพอโดนความร้อนหนักๆเข้าไปนะครับแม้กระทั่งไส้ยังไม่ทะลุยังไม่บีบยังไม่บี้ยังไม่ขาดแต่เสื่อมสภาพของความเป็นเหล็กมันสื่อนำความร้อนได้ไม่ดีเท่าแรกๆเนื้อเหล็กมันหายไปนึกออกไหมฮะทำให้การสะสมความร้อนน้อยลงทั้งๆที่ไส้ยังไม่พังหลายคนจะเจอปัญหาคือเผาถ่านหลังๆมาไม่ค่อยสุกมีสองปัจจัยนะครับหนึ่งฉนวนหุ้มหมดสภาพถ้าเราเอาไว้ข้างในแบบนี้จะมีอายุของเขาเขาจะกรอบนะครับสองเหล็กเสื่อมสภาพนั่นเองหมายถึงว่าแร่ธาตุหรือสารต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเหล็กนำสื่อนำความร้อนเนี่ยมันด้อยคุณภาพลงเนื่องจากเจอความร้อนสะสมมานานนะครับแต่แตกต่างกับสแตนเลสนะครับสแตนเลสเนี่ยก็คือมันสามารถทนความร้อนได้สูง แล้วก็กระจายความร้อนได้เร็วกว่าเหล็กแล้วก็สะสมความร้อนได้เยอะกว่าก็คือสู้อุณหภูมิได้ได้นานกว่านั่นเองนะครับเหล็กเนี่ยเคยใช้อยู่ก็อยู่ในวาระในช่วงที่เหมาะสมมันก็พังไปแต่เลสเนี่ยใช้ลืมไปเลย ให้มันอยู่คู่กับตัวเตานะครับตัวเตาเนี่ยมันทนอยู่แล้วนะครับสามปีห้าปีก็ไม่พังไหนๆก็ไหนๆแล้วเหล็กกับตัว body กับตัวไส้ให้มันไปด้วยกันไปเลยนะพอเหล็กเราพังสมมติว่าอีกห้าปีสามปีห้าปีพังชำแหละเอาไปขายทั้งกิโลขายก็ยังได้ราคาอยู่ตัวนี้เป็นร้อยโลร้อยกว่าโลนะครับจะบอกให้ตัวนี้ชุดนี้ร้อยกว่าโลครับแล้วก็ความจุของเขานี้ประมาณ สองพันห้าร้อย ลิตรพี่จ่าเคยบรรจุได้เต็มที่กับไม้พาเลทที่มีหัวไม้โรงงานหัวไม้โรงงานหมายถึงว่าไม้ที่เขาแปรรูปมาแล้วก็เป็นเศษไม้นะครับมันจะตรงตัดประมาณ สามสิบ เซนเนี่ยพี่จ่าใช้วิธีตอกอัดแน่นเลยได้ถึง ยี่สิบสี่ กระสอบนะครับตัวตัวไม่มีไส้นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ บวกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่การเรียงไม้ของเรานะครับน้ำส้มควันไม้ก็อยู่ด้านหลังนะครับมีชุดวาล์วประตูนะพี่จ่าประตูจะเป็นประตูที่ใหญ่เปิดออกมาใหญ่กว่าตัวเตาเวลาเราเปิดประตูออกมาใช่ไหมครับเปิดออกมาตึ้งนี่กำลังใส่หมุดนะครับอันนี้ทุเรียนหนอนหมอนทองกำลังจะทำชุดพวก ceramic fiber นะครับประตูของพี่จ่าจะเป็นประตูที่ใหญ่นะเพราะว่าเวลาเราบรรจุฟืนหรือว่าเอาฟืนออกเอาถ่านออกหรือฟืนเข้าเนี่ยจะง่ายนะครับทำงานง่ายไม่อึดอัดคนทำงานเขาทำงานแบบไม่ไม่ไม่อึดอัดเอาง่ายๆนะครับระบบระบายน้ำมีนะครับก็คือเอาเข้ามาวางเนี่ยเรียงสุดเอื้อมเนี่ยวาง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 เรียงจากข้างในมาก่อนนะเรียงออกมาข้างนอกจนถึงข้างนอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวตัวตัวที่จะอัปเกรดตัวใหม่เดี๋ยวตัวนี้เร่งเร่งนิดนึงเพราะว่าลูกค้าเร่งด่วนนะครับอัปเกรดตัวใหม่จะมีการเพิ่มสั่งเพิ่มชุดประตูชั้นในหมายถึงว่าประตูล็อกชั้นในเนี่ยจะเป็นชุดเกี่ยวน็อกดาวน์เพื่อล็อกไม่ให้ไม้มันหล่นมาด้านหน้านะครับจะเป็นชุดต่อต่อไปเดี๋ยวชุดนี้ก็ต้องรีบด่วนให้แกไปก่อนนะครับ ชุดต่อไปเดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มนะครับเพราะว่าเหล็กพวกนี้คือต้นทุนพี่จ่ามันสูงอยู่แล้ว rate เนี่ยก็ไปโอ้โหไปเกือบเท่าตัวของมันราคามันแล้วนะครับใครๆที่ทำเตาจะรู้ดีนะครับทั้งค่าแรงค่านู่นนั่นนี่ไปเยอะเหมือนกันนะเหล็กดูดไม่ติดแน่นอนครับอ่าเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจมาเลยแล้วก็มาคุยกับพี่จ่านะครับครับเข้ามาในโทรคุยกันดีกว่ารายละเอียดแตกต่างกันระยะทางอยู่ที่ไหนต้องการอะไรเพิ่มมันมีหลายๆอย่างนะครับสำหรับเตานรกเนี่ยพี่จ่าจะขอคุยส่วนตัวนะครับนรกเนี่ยใครอยากได้นรกเหมือนเดิมยอมรับว่านรกมันแรงมากเร็วมากเร็วกว่าเตาไส้ สามถึงห้า เท่าคนที่ได้ไปก่อนเนี่ยรู้รู้ดีนะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยการเสื่อมสภาพของเตาแต่ว่ามันมีเทคนิคอยู่นะมีเทคนิควิธีทำที่ให้มันใช้พังยากก็มีเหมือนกันนะครับอันนั้นเรามาคุยกันส่วนตัวเพราะว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องประกอบเข้าไปนะครับโอเคนะใครสนใจเจ้า Optimus V แปด รุ่นอัปเกรดนะครับเดี๋ยวจะไป full option จะเป็นตัวที่ทั้งประตูล็อกตรงนี้เลยนะครับล็อกกันไม้หล่นเพื่อให้คนสะดวกในการใช้งานโอเคนะครับเจริญพร